สวัสดีครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงเอกสารสำคัญ 3 ประเภท และชื่อเรียกในภาษาอังกฤษ นั่นคือ ID card บัตรประชาชน driver's license ใบขับขี่ และ passport หนังสือเดินทาง อีกครั้งหนึ่งครับ ID card driver's license และ passport สำหรับเจ้าหน้าที่หรือพนักงานเช่นรปภที่ต้องขอแลกบัตร หรือขอดูบัตรเหล่านี้ วิธีถามไม่ยากครับ เวลาจะถามว่าคุณมีอะไรบางอย่างไหม ในภาษาอังกฤษก็พูดว่า do you have และต่อด้วยสิ่งที่คุณต้องการ Do you have สมมุติจะถามว่าคุณมีบัตรประชาชนไหม ก็ถามว่า Do you have an ID card? อีกครั้งหนึ่งครับ Do you have an ID card? ถ้าจะถามว่าคุณมีใบขับขี่ไหม ก็ถามว่า Do you have a driver's license? พูดตามผมนะครับ Do you have a driver's license? และถ้าขอหนังสือเดินทาง ให้พูดว่า Do you have a passport? Do you have a passport? เพราะฉะนั้นคงต้องจำไว้นะครับว่า do you have เป็นการถามว่าคุณมีอะไรบางอย่างไหม